สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพหิวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพหิวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจายันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุกสังกเมยามะอุปสังกมิตกวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัทโขตาเทวตาเสยถาปีนามาภลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะ เมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัฏฐันสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมสยสมยัง ทักขิตาเยวะอัปปราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตตระ ภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถิวะเนตานิคะหิตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเฉตวาขีลังเฉตวาปรีคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายะภูมิงปาหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุง เสยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรถาภาสิสมิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัฏเวตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานัง อมนุสานะ ทัสนังอเปเกสตมัทธขุงสหสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุตาอหุงตันจัสพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิลาหิอนุปุพโสสตตสหัสสาวยขาภูมากปิรวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังชสหัสสาหิมาวตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสหัสสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังกุมพิโลราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติ กุมพิโลราชคาหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขะนางอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังปุริมัติสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัทธลมนาอัถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจากกินนุมันทุนิมันทุจะ ปนาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อากูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจกากัมพลสตาลาอาคูปายาคาสหายาติภิยามุนาทตรัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปนาอิ อิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสีสุปันนโตเขมมกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวเสเตอิ อิทิมันโตชุติมันโตการกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนบุจิสหสตัญจะผลิตปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหูพัทมุปาขมุงสมโยธานิพัท พัทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอากุเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตะ วันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหาริจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวาสโวเสโถสโกปาคาปุลินทโททเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะอริธกาจโรชาจาอุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจาอัจจุตาจาอเนชกาสุเรยลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสธามตาหารคชามิสกาจยสัสสิโน ฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนาง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตการามเสฏฐาจุตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนาง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินนมนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุพรมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสพัมมโรกานังมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสไทสราอาคูปัญเจกวัสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาราเสนาอภิกามิปัสสกันหัตถามันทิยังเอถาคันหัตถาพันธถาราเคนะพันธมัตุโว สมันตาปริวาเลถามาโวมุนจิตถาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจสรังกตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนาวิตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปีอินชยุงสัพเพวิชตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติสิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตตปุญญาธิการสะสัพพันตรายานิวารณสมัตถัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสิตยานุพยัญชนานุภาเวนะอัตุตระสตมังคลานุภาเวนะฉัพพนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีตัสหธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาว เวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภรญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะโสกุปัตทวทุกขโทมานัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสัพพ พัตตวนาภูมิคังคามหาส มุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเต บทภวตุสัพอวยพรสัพพมงคล นักขัตยขะภูตานังปาปะขหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตยขะภูตานังปาปะขหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตยขะภูตานังปาปะขหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวบทนักขัตยักษ์สวดไล่นักสัตว์ยักษ์และพูดผี สิบหกภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานวาคเมยะนปฏิตังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยถตีตามปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโย ธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามานุปรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปลุกโปร่งเถิดอเชวกิจจามาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวังพุ่งนาหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรต มตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ดอภินหาปัญจเวกขณปาฐะชราธัมมัมหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมมัมหิพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมมัมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมัสสะกัมหิกัมมัทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิเราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวกขิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ